เหรียญทาโซ่รับซื้อนะครับลายพิเศษเนี่ย10,000 บาททาโซ่แบบไม่ใช่เวอร์ชั่นโปเกมอนนะชุดบาสอันนี้เป็นของช่อง9การ์ตูนสติกเกอร์แห่งความทรงจำหมากฝรั่ง Sixth Sense ว่ะมันต้องมีทาโซ่อีกสิวะ นี่ขอทาโซ่อีกนะครับเรามาหาเหรียญทาโซ่กันก่อน10,000 10,000เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูริโกเปลอตตี้เว้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังลบกาก้าซามูไรทูเปอร์ครับเจอกาก้าแล้วต้องเจอคำคำด้วยใช่ไหมเนี่ยขอให้เป็นลายหายาก คือสถานที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมเคยขึ้นมาแล้วนะแต่ว่า ผมดิวไปเป็นซองขนมทุกคนแต่ว่าเหรียญทาโซ่นี่คือยังไม่ได้ดิวเพราะผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยมีคน bid กันถึง 10,000 เลยทุกคนมีคนรับซื้อนะครับลายพิเศษเนี่ย10,000 บาท นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับสำหรับ บ้านร้างนะครับอันนี้เป็นร้านทองนะทุกคนผมอยากย้อนกลับมาหลังนี้สุดๆเลยครับแล้ววันนี้มีโอกาสได้มานะทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับ EP นี้พิเศษมากๆสำหรับการมาหาสมบัตินะครับอันนี้เราเข้ามาหา เหรียญที่ตอนนี้เป็นกระแสนะครับเป็นเหรียญโปเกมอนนะทุกคนซึ่งเป็น ลายหายากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าที่นี่มีลายหายากหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีแน่นอนผมจำได้ว่ามีนะครับวันนี้ขออนุญาตเลย เข้ามานะฮะเข้ามาดู เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะเป็นชั้น terrace เป็นชั้นลอยนะทุกคนซึ่งตอนนี้เราเจอนี่ว่ะนี่ เป็นเหรียญเหมือนกันครับแต่เป็นไม่ใช่เหรียญว่ะเป็นแบบอะไรของโปเกมอนนะฮะ ซึ่งเป็นของเลฟิโตเลนะครับทุกคนเห็นปะ เห็นปะเป็นของฟิโตเล นะฮะแล้วก็มีพวกการ์ดยูกิ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอเอาไฟฉายส่องนิดนึง เนี่ยฮะเป็นพวกการ์ดยูกิ นี่นะครับการ์ดยูกิ เดี๋ยวเราจะหา อดีตวันวานกันนะครับไปดูว่ามีอยู่จุดไหนบ้างนะ คือสถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าของค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นของเก่า ที่ เจ้าของเนี่ยทิ้งเอาไว้นะครับไม่เอาไปนะครับ โหอันนี้มีเป็นเกมเศรษฐีว่ะอันนี้เป็นลูกบอลนะครับทุกคนเห็นปะ ลูกบอลร้านนั้นเป็นชั้นล่างนะครับ โอเค หากันต่อเฮ้ยไอเนี่ยเยอะเนี่ยเห็นป่ะทุกคน การ์ดยูกิอ่ะแต่เป็นการ์ดยูกิแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบน่าจะเป็นของไม่ใช่ของแท้นะครับ หาดิ คือผมจำได้ว่าอยู่ชั้น3อ่ะไอเหรียญทาโซ่เนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือติดถนนใหญ่นะทุกคนต้องขออภัยถ้ามีเสียงรถเข้าแบบเยอะนะ สถานที่แห่งนี้ต้องบอกก่อนว่า มีเรื่องเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเจอนี่ว่ะ นี่ ชุดบาสอันนี้เป็นของช่อง9การ์ตูน โอ้โหเฮ้ยสแลมดังว่ะทุกคนดูดิ เฮ้ยโอ้โห อันนี้ขอดิวได้ไหมฮะ คือจริงๆผมสะสมอันนี้อยู่นะ แต่ว่ามาเจอในที่นี่นะฮะ เดี๋ยวขอวางไว้ก่อนวางไว้ตรงไหนดีวะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะผมขอวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อน มีอีกปะวะ อะไรเนี่ยการ์ดโอ้โหเฮ้ย นี่การ์ดอะไรอะโปเกมอน Pocket Monster เหรอ เทรนเนอร์อะไรวะคือการ์ดอะไรอะ Pocket Monster เอาวางไว้นี่ก่อน นี่ฮะเจอการ์ดทุกคน นี่คือมากันเร็วๆเลยนะทุกคนมาพร้อมกับทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ วันนี้ ขออนุญาตนะเรามา reunion อีกครั้งครับสำหรับสถานที่อย่างนี้นะผมต้องบอกกันว่าคราวที่แล้วผมมาเจอเป็นเหรียญทาโซ่ครับ แต่ว่าผม ไม่ได้เอากลับไปนะครับผมเอาแต่ซองขนมไปเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาดูแน่นอน โอ้ยนี่ถุงแพร่พิทยาเห็นไหม อันนี้เป็นแก้ว KFC รุ่นที่หายากนะแต่ว่า ตอนนี้มันแตกหมดแล้วทุกคนนะครับ แตกหมดแล้ว โหชั้นนี้ก็เด็ดนะ แค่ชั้น2เองนะทุกคนเห็นปะ นี่อยู่แค่ชั้น2เองนะเว้ย เราหาการ์ดกันต่อครับตอนนี้ อันนี้อะไรอะบัตรอะไรวะ บัตร อะไรวะเนี่ยแฮปปี้ดีพร้อมนะครับ แฮปปี้ดีพร้อมเอาปะบัตร หาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง โหเฮ้ย เรามาคุยขยะกันทำไมวะเนี่ย เป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่าหลอนก็หลอนนะถ้าสมมติว่ามาตอนกลางคืนนี่หลอนแน่นอนนะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็น จุดที่ผมเอาขอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้ตรงขอบตรงนี้ก่อนนะฮะอันนี้ผมน่าจะขอดิวนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณชั้นบน นะครับ ขึ้นไปบริเวณชั้นบนผมต้องการหาเหรียญทาโซ่นะ เหรียญทาโซ่ เรามาหาสมบัติกันครับวันนี้ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เอาไหม เอาดีกว่าเนาะ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะ มีมูลค่าอยู่นะ น่าเอาอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ไปด้วยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันทุกคน ขึ้นข้างบนกัน นี่คือ มาตั้งแต่ ยัง 5:40 นะทุกคนเห็นปะ นี่นะ ผมให้ดู 5:40 นะครับ หาก่อนนะครับ เหรียญจำได้ว่าอยู่แถวนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 ทุกคน ทุกคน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 เจอแล้วเว้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง เดี๋ยว นะเดี๋ยวนะ ขอให้เป็นลายหายาก ขอให้เป็นลายหายาก ดูฝุ่นนะฮะทุกคนดูฝุ่นนะ ฝุ่นเพียบ โอ้ไม่ใช่ว่ะ ดูดิ อันนี้ไม่ใช่ที่เขาต้องการนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่แกะห่อเลยทุกคนเห็นเปล่า นี่ยังไม่แกะห่อเลยเว้ย เฮ้ยอันนี้เอาอันนี้เอา วางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อน เอาว่ะเดี๋ยวนะ เอาเว้ยเอา ขออนุญาต อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้สติกเกอร์ สติกเกอร์แห่งความทรงจำเลย แล้วนี่อะไรวะ เฮ้ยโปเกมอนเรืองแสง ทุกคน นี่ครับโปเกมอนเรืองแสง อันนี้เอานะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คือผมจะบอกงี้ครับ จริงๆอะเหรียญเยอะมากนะแต่ไม่รู้ว่าไปไหนหมดนะฮะ นี่ด้วย นี่อะไรไม่รู้อะอยู่ในซองครับเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาขี้ดูว่าอะไรนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ขอดิวเข้ามาได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะครับ นี่ฮะขอ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ ไม่น่ามีนึกว่าโงกุลถ้าโงกุลนี่เอา นะครับ โอ้โห ซองฮาร์ดบีท รุ่นไหนวะ ซองฮาร์ดบีทรุ่นไหนไม่รู้อะ แล้วนี่อะไรอะ ปลอกหูฟัง in-ear แล้วก็มีพวกโค้กต่างๆนะครับเฮ้ยนี่อะไร ขอดูหน่อยโอ้โหไอ้นี่เป็น มูมีมอนคืออะไรวะ มูมีมอนอะไรไม่รู้อะเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนนะฮะ นี่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับผม จุดเนี้ยคือของสะสมโคตรเยอะนะครับของสะสมโคตรเยอะเลย เม็ดอะไรเนี่ย โอ้โหกิมจ้อทุกคน คราวที่เราขึ้นมาเจอกิมจ้อนะใช่ปะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ยโปเกมอน จิ้งจอกเก้าหางอะไรสักอย่าง เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกิดมันมีราคาขึ้นมานะจะเสียดายนะที่ไม่ได้เอาติดกลับไปนะครับ เอาหากันก่อนเว้ยหากันก่อนวันนี้เราไม่ได้มาเรื่องหลอนนะเรามาหาของล้วนๆนะครับ วันนี้มาหาสมบัตินะครับเป็นโปเกมอนนะฮะทาโซ่นะตอนนี้เขารับซื้อกัน10,000ทุกคน เขารับซื้อ10,000ก็ต้องมาหาสมบัติสิถูกเปล่า คือใครจะไปรู้นะฮะว่าเหรียญทาโซ่มีราคานะครับ โอ้ยนี่ดิจิมอนทุกคน ดิจิมอนอะไรก็ไม่รู้อะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน โหเฮ้ย หาเฮ้ยทุกคน นี่เว้ย Sixth Sense ว่ะ เฮ้ยอย่างโหดเลย เฮ้ยมาเจอได้ไงวะหมากฝรั่ง Sixth Sense โคตรเจ๋งอะ ทุกคน หมากฝรั่ง Sixth Sense ว่ะ โคตรเจ๋งเลยดูดิเห็นป่ะเอา นี่ Sixth Sense Sixth Sense Sixth Sense มาแล้ว Sixth Sense นะครับ เดี๋ยวหาก่อนหาเรื่อยๆนี่ผมบอกก่อนนะว่าไม่ได้มาโปรยนะเว้ยอันนี้มันมีของมันอยู่แล้วนะ ไม่ได้มาโปรยนะสังเกตดูเอาเองนะครับว่ามันเก่าขนาดไหนนะฮะทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้โหสกส เรามาหาเหรียญทาโซ่นะครับตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้เหรียญทาโซ่มีราคามากครับ มีราคามากๆนะฮะแล้วก็ผม เลยลองขึ้นมาสำหรับสถานที่แห่งนี้นะ อันนี้น่าเก็บว่ะอันนี้น่าเก็บเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นงานกระดาษทั้งนั้นเลยอะดูดิ มันต้องมีทาโซ่อีกสิวะ เดี๋ยวนะตอนนี้เราเจอแค่อันเดียวครับ เอาตอนนี้เรามาตามล่าหาทาโซ่กันนะครับ เหรียญทาโซ่ในตำนาน โหยข่าวเบิกอะไรวะเนี่ย โหย เดี๋ยวแป๊บนึง หาก่อน หรือใหญ่เลยครับตอนนี้หรือมันเนี่ย นี่เป็นบ้านร้างนะครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหจิ้งจก ลูกจิ้งจก ทุกคน เดี๋ยวนี่เจอแผ่น PS2 นะ นี่คือกองขยะเลยครับแต่เรามาหาสมบัตินะทุกคน นะครับ เรามาหาสมบัติกัน โอ้โหเฮ้ย มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงรถเยอะหน่อยนะครับที่นี่เป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่า อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ยังจำกันได้ใช่ป่ะหลังเนี้ย เพื่อนๆจำได้เนาะ เฮ้ยอันนี้มันจินนี่นี่หว่าเนี่ยเป็นแบบ ของเล่นจินนี่ตอนนี้ก็ยังแถมอยู่นะ นี่อะไรวะ นี่ตัวอะไรอ่ะ คิเมล่าเหรอ อะไรวะเนี่ย ของเล่นเยอะอะ วันนี้มาหาของเล่น <laughs> วันนี้มาหาของเล่นนะทุกคนผมต้องบอกก่อนว่า ผมต้องการ ทาโซ่นะครับ นี่ฮะ เราเจออันนึงอะทาโซ่ซึ่งยังไม่แกะเปลือกเลย นะครับ เราเจออันนึงแล้ว เดี๋ยวต้องหาว่ะ หาเรื่อยๆเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันต้องมีสิวะ มันต้องมีอีก ด่วนอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ยังไม่มี02เลยทุกคน โหเฮ้ย มีไหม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  มีไหมหาเร็ว อันนี้มันเหมือนไอ้ที่แบบชุดบาสแบบว่าแถมไอ้นี่เลยทุกคนเราเจอลูกแก้วอ่ะ นี่ เราเจอลูกแก้วนะครับ เราเจอลูกแก้ววันนี้มาเร็วๆนะผมไม่ได้เอากล้องมาวันนี้ถ่ายด้วยมือถือนะครับเพราะฉะนั้น ภาพเป็นยังไงนะครับตามนั้นเลยนะครับ มีลูกแก้วนะ โอ้โห นี่แค่ชั้น3นะเว้ย ชั้น3หรือชั้น2นี่แหละนะครับ โอ้โหนี่เป็นเกมเศรษฐีด้วยดูดิ โอ้ยเจออีกแล้วดูดิ เห็นป่ะ โอ้โหเฮ้ย ที่นี่โคตรเด็ดเลยผมบอกก่อนนะครับเด็ดมาก อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อุลตร้าแมนทาโร่ทุกคน เอา <laughs> งานกระดาษเพียบเลยอ่ะนี่เอาครับ นี่ต้องบอกก่อนว่าฝุ่นเกาะคลังนะครับนี่ไม่ใช่แบบ เอามาโปรยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนดูนะ ดูสถานที่นะครับ คือสถานที่เต็มไปด้วยแบบเรื่องราววันวานเต็มหมดเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย ดิจิมอนเลเซอร์ว่ะใบเลเซอร์แต่ยับแต่ว่าอยู่ในซองเอาไว้ก่อนเว้ย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนดิจิมอนนะครับนี่เป็นการ์ดของอะไรวะเนี่ย มีวิธีการเล่นด้วย เอาวางไว้นี่ก่อน โอ้โหเฮ้ย ดิจิมอนกับ โปเกมอนนะตอนนี้กำลังมานะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต วันนี้ตั้งใจมาแบบมหาสมบัติโดยเฉพาะเลย ราคา10,000นะฮะทุกคน เหรียญโปเกมอนนะเหรียญโปเกมอนเป็นเหรียญทาโซ่นะครับ หาเว้ย โอ้โหเราไม่เจอเหรียญแต่เราเจออดีตวันวานทุกคนนี่เราเจออันนี้นะครับ ที่ใส่ซีดีเป็นแผงเลยแต่เสียแล้วนะครับ เสียแล้วว่ะ โหนี่ช้างชัยโยป่ะวะ ช้างชัยโยนะครับชัยโยโหหิ้ว ไว้นู่นก่อน ไว้นู่นก่อนนะครับ โหย เฮ้ยขอทาโซ่อีกนะครับ สถานที่แห่งนี้เคยมารอบหนึ่งแล้วเว้ยเราเคยมาเจอแล้วแล้ววันนี้ขอดิวเข้ามาได้ครับนะครับเพราะฉะนั้น ขอลื้อก่อนนะครับขอลื้อก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน อย่างอื่นค่อยว่ากันนี่อะไรวะบัตรอะไรอะ โอ้โหวีซ่าอะไรสักอย่าง นี่ฮะกบเหล่าดินสอ นี่เรื่องราวในความทรงจำเลย ลูกแก้วลูกปัดอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผมจะหาเหรียญทาโซ่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่ไม้บรรทัดครับไม้น่าจะเป็นไม้แบบรุ่นเก่าเลยอะ โหเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ สถานที่แห่งนี้นี่ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้ปฏิทินครับปี2545ครับอันนี้ซีดีนะครับ โหเฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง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  เดี๋ยวขอ มีเสื้ออะไรวะ ขอดูหน่อยเสื้ออะไรวะ อันนี้ไม่เสื้อเด็กนะครับเสื้อเด็ก เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่แถมจากไอ้นี่ปะวะเฮ้ยผมเจอนี่ อะไรวะ นี่อะไรอ่ะ โหยังไม่ได้แกะเปลือกเลย ลูนี่ตูนทุกคน นี่เหรียญทาโซ่เลยเห็นเปล่า แต่เป็นทาโซ่แบบไม่ใช่เวอร์ชั่นโปเกมอนนะเป็นทาโซ่ของลูนี่ตูนทุกคน โหแต่เอาอันนี้เอานะครับโห อะไรวะเนี่ยโดมิโนอะไรสักอย่างเฮ้ยไอ้นี่ไงยำยำช้างน้อยไงทุกคน ใช่ป่ะหรือว่าจำมั่มอ่ะบะหมี่จำมั่มเนี่ยแถมแบบโนบิโนตัวต่อ โหสวรรค์เลย สวรรค์เลยว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง โหสแตมเซเว่นแบบแรกยุคแรกทุกคน นี่สแตมเซเว่นยุคแรกเลย นี่เห็นเปล่าสแตมเซเว่นยุคแรกครับ โคตรเจ๋ง เฮ้ยขอเหรียญทาโซ่เพิ่ม เรามาหาเหรียญทาโซ่กันก่อน 10,000 10,000รับซื้อ 10,000นะครับ เดี๋ยวนะ โหเฮ้ย นี่ฮะ เหรียญทาโซ่เราเจอสองอันนะนี่เหรียญทาโซ่นะ ตอนนี้เราเจอสองอันนะครับที่เป็นเหรียญนะนี่เห็นปะ ของฟิโตเลนะครับ ลายโปเกมอนนะ หาต่อ หมีบอกว่า เฮ้ย แถวนี้เยอะแถวนี้เยอะทุกคนเนี่ยดูดิ คุยเลยคุย แคมมี่มาไงวะ แคมมี่จากแคปคอม นี่มันบัตรอะไรอะโบนัส เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เหมือนฝากล่องอะไรสักอย่างอะทุกคน อะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่ากูริโกะนะ เราจะตกใจมากนะ ถ้าเกิดเป็นกูริโกะท็อฟฟี่นะทุกคน โอ้โหอันนี้มันโดนแกะซองไปแล้วทุกคนนะครับ อะไรวะเนี่ย เสียวหลังที่ผ่านเลย เฮ้ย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  อันนี้คุ้นๆว่ะอันนี้มันบัตรเติมเกมไม่ใช่เหรอ บัตรชั่วโมงอะสมัยเช่าอะเอา อันนี้เอาอะนี่ โอ้โหเพียบเลยว่ะ ดูดิทุกคน เพียบเลยเนี่ย เพียบเลยเห็นเปล่า เฮ้ยเจ๋งว่ะ ไปถึงไหมเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย สุดยอด นี่เราหาแค่แป๊บเดียวได้ขนาดนี้เลยทุกคนเห็นเปล่า ต่อนะครับ โหยมันผมบอกเลย <laughs> หากันมันน่ะ หากันมันน่ะ มีซองเมนทอสด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเฮ้ย นี่แค่ชั้นเดียวนะทุกคน อะไรวะเนี่ย2002 Japan อะไรก็ไม่รู้ World Cup นะครับ เอาไว้นู่นก่อน โอ้โหเฮ้ย อันนี้เหมือนที่ใส่การ์ดอะไรสักอย่างแล้วมีคนแกะไปแล้วอะนะครับ โอ้โหขอหาก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคลิปแบบนี้นะฮะผมบอกก่อนว่าไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ นี่คือเราตั้งใจมาหาของ rare เลยนะครับ นี่อะไรวะ10,000ต้องมาแล้วไง ซองทาโซ่ โห ฐานเอเวอเรดี้ตาแมวแบบนี้มันตั้งแต่พศอะไรวะเนี่ย โคตรนานเลยอันนี้แบบตู้เย็น เฮ้ยโอเคทุกคนผมเจอนี่ว่ะ เนี่ย กูริโกเปโรตตี้เว้ย โอ้โหเฮ้ยอันนี้เก็บกูริโกเปโรตตี้นะครับ โอ้โหเฮ้ยยังมีอยู่เหรอวะเนี่ยกูริโกเปโรตตี้ โหนี่มันคลังสมบัติชัดๆนะครับสำหรับสายสะสมนี่ลื้อมันนะผมบอกเลยนะครับลื้อมัน นี่กูริโกเปโรตตี้ เห็นเปล่า กูริโกเปโรตตี้ Half Life ครับ Half-Life หุยเริ่มเยอะแล้วว่ะทุกคนแล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยนะครับ โหนี่อะไรวะ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะ เนี่ยร้านทองมี นี่อยู่ด้วยนะครับ โห ถุงคาฟู ถุงคาฟูนะครับ เฮ้ยฮาร์ดบีทรุ่นนี้ยังไม่ได้กินเลยอะดูดิ เฮ้ยเป็นเม็ดเลยอะทุกคน เก็บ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  เฮ้ย นี่มัน แล็กนาล็อกทุกคนเป็นโปสการ์ดทุกคนเอา ว่ะ เอาว่ะเอางานกระดาษทุกคน โอ้โหเพียบเลยงานกระดาษเพียบเลย ดูดิ โอ้โห ยิ่งคนยิ่งเจอ ยิ่งคนยิ่งเจอ ใครมาขี้วะเนี่ย <laughs> มีคนมาขี้ด้วยว่ะทุกคน นะครับยิ่งคนยิ่งเจอว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เฮ้ยผมว่าต้องมาซ้ำว่ะ ต้องมาซ้ำ อะไรวะเนี่ย โหขายหัวเราะ ขายหัวเราะทุกคน แต่มันโดนฉีกไปหน่อยนึงนะครับเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ถ้าเราต้องการเราขอเข้ามาอีกทีนะครับ โห ทาโซ่ผมต้องการทาโซ่ครับ ขอทาโซ่อีก เป็นเหรียญนะเป็นเหรียญโปเกมอนนะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับ รับซื้อกันในราคา 10,000 บาทนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้มันคือความน่าสะสมนะครับของการ์ดโปเกมอนนะครับณตอนนี้นะทุกคน ผมก็เป็นสายเดินบ้านร้างด้วยนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราต้องไม่พลาดเฮ้ยทุกคน นี่เว้ย เราเจอตุน ซามูไรทูเปอร์ครับ เฮ้ยดูดิเห็นเปล่า เฮ้ยตัวนี้มีราคานะเว้ย เนี่ยดูดิ เอาอันนี้เป็นงานของซามูไรทูเปอร์นะครับยุคหนึ่งเลยอะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหนี่เสียดายแย่เลยนะเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาอันนี้กลับเนี่ยเสียดายมากนะครับ ไม่น้องไม่ควรมาอยู่ในนี้นะ ต้องเก็บสะสมนะครับ โหเราจะมาหาทาโซ่ไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะเนี่ย เครื่องบินอะไรสักอย่างนะครับ โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังลบกาก้ายังลบกาก้าทุกคน โอ้โหเฮ้ย ทุกคนครับ ยังลบกาก้านะครับอันนี้ ยังลบกาก้าก็มา โอ้ย นี่คือมากันเรียวๆเลยครับทุกคนนะครับไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจนี่เหรียญโปเกมอนป่ะ ใช่ป่ะวะ โอ้ยเหรียญทาซานว่ะ เหรียญทาซาน โอ้ยสแตม ทุกคนเฮ้ยเจอแล้ว เหรียญทาโซ่ครับทุกคนเป็นทรงเหลี่ยมแต่เป็น Space Jam ครับ เป็น Space Jam นี่ฮะเหรียญทาโซ่เป็น Space Jam นะ โอ้โหเฮ้ย มันนะครับ นี่คือแบบงานลือเฮ้ย เฮ้ยดูดิ อันนี้มันคำนี่หว่า เฮ้ย เจอกาก้าแล้วต้องเจอคำด้วยใช่ไหมเนี่ย ทุกคนครับ Transformer ครับอันนี้น่าจะเป็น Power Ranger ป่ะวะ ใช่ป่ะจูเรนเจอร์ป่ะ ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เต็มมือผมไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้เต็มมือไปหมดแล้วนะฮะ ใส่หรือใส่คนนี่มันนะ เฮ้ยมันว่ะเดี๋ยวนะ นี่อะไรวะ ไม่รู้เว้ย ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้คือผม ตื่นเต้นนะครับกับการเจอสมบัตินะฮะ นี่เป็นสมบัติยุค 90 เลยทุกคน นะครับ เป็นสมบัติยุค 90 เลยตอนนี้แสงเริ่มไม่มีแล้วนะฮะทุกคน นี่ครับที่เราเจอนะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า นะฮะสายสะสมนะผมบอกเลยคลิปนี้โคตรโหด ต่อเลย ต่อเลยหาต่อชั้นนี้แม่งโคตรเด็ดเลยเดี๋ยวนะชั้นนี้เด็ดว่ะ มีผีเปล่าไม่รู้นะผมไม่แน่ใจตอนนี้ผีเผลอไม่กลัวแล้ว <laughs> หาของอย่างเดียว หาของอย่างเดียวอ่ะรื้ออย่างเดียวเลย โอ้โหเฮ้ย ยิ่งรื้อยิ่งเจอของดีเว้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยนี่มันเปลือกลูกอมแล้ววะขอดูหน่อย เปลือกลูกอมอะไรเนี่ยโอเล่ โอเล่รุ่นเก่าอะ น่าจะรุ่นเก่า นี่ฮะการ์ดดิจิมอน อะไรสักอย่างหนึ่งเก็บไว้ก่อน นี่ฮะ อะไรก็ไม่รู้นะครับขอเก็บก่อน โอ้โห เผื่อมันจะมีราคาในอนาคตนะทุกคนเพราะฉะนั้นขอเก็บก่อนอุลตร้าแมน บัตรอุลตร้าแมนอะไรไม่รู้อะ เริ่มเยอะแล้วทุกคน ตอนนี้คือเราเจอสมบัติเยอะมากครับดูดิเห็นป่ะเพียบเลยอะ โอ้โห สมบัติเพียบ ฟาดเรียบนะฮะเดี๋ยวเราขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหาต่อ ขอขึ้นชั้นบนนิดนึง มีคนจรผมไม่รู้นะ ถ้ามีคนจรได้ยินเสียงผมนี่ก็คง ลงมาแล้วล่ะผมว่านะ แต่ยังมีใครขึ้นมาตอนนี้นะครับอย่ามีใครขึ้นสวมรอยมา นี่ฮะ หลอนจริง ชั้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรสำนักงานออฟฟิศนะครับทุกคน นี่ฮะนี่เราขึ้นมาชั้นบนสุด โอ้โหเฮ้ย ชั้นบนสุด ทุกคน นี่ไงเกมเศรษฐีคราวที่เราได้มาเจอ เป็นเกมเศรษฐีนะฮะ เฮ้ยอันนี้เราไม่เจอไม่เคยเจอนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเป็นนาฬิกาทุกคน Honda ครับ อันนี้เป็นรถ Honda Accord ป่ะโหยน่าจะปี8เลยทุกคน ปี8เดี๋ยวขอดูหน้ารถหน่อย โห Honda Accord จริงด้วย นะครับ นี่ไง Accord น่าจะปี80เลยอ่ะคันนี้ ข้างบนมีอะไรอีกดีๆไหมวะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยทุกคน นี่มันกระป๋องฟิล์มอะไรสักอย่างอ่ะของ Agfa ครับ นะครับผม XRG 200เฮ้ยโคตรเจ๋งเลย <laughs> เอาไปด้วยดีกว่าวะเฮ้ยอันนี้กระป๋องแบบเหมือนกระป๋องฟิล์มอะ แต่ฝาปิดไม่มีทุกคนมีปะมีนี่ฝาปิด เฮ้ยเจอฝาด้วยว่ะ เอา นี่อะไรอุ้ยซองทวิตตี้ทุกคน ทวิตตี้ปีไหนวะเนี่ย ขอดูปีหน่อย ซองทวิตตี้ครับ ปีไหนวะ แป๊บนึง ปี39 2539 สองทวิตตี้ปี2539ไม่เอาก็บ้าแล้วนะครับเอากลับไป โหเฮ้ย แม่เจ้า คลิปยาวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะเมื่อกี้หาของเพลินนะครับขอดูตรงอื่นๆจุดอื่นๆด้วยโอ้โหอันนี้เป็นเกมเศรษฐีเลยทุกคนเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีอะไรตัดหน้าผมไปแวบนึงเมื่อกี้ อะไรตัดหน้าวะ โหนี่แบบ อะไรกันครับเนี่ย พื้นเพลินทะลุไปหมดแล้วฮะทุกคน พื้นเพลินทะลุนะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะมี โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือเป็นสถานที่ที่แบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ผมได้อันนี้มานะครับขออนุญาตโอเคของเด็ดเยอะเดี๋ยวเราค่อยมาอีกทีตอนช่วงสว่างนะ ตอนนี้มันค่ำมืดแล้วทุกคน นะครับ นี่ฮะอันนี้ผลประกอบการนะของเราในวันนี้ นี่ฮะ มีตัวตุ่นนะครับอันนี้เป็นงานซามูไรทรูเปอร์นะครับผมเอาใส่ไป ชิเมล่าอะไรสักอย่าง โอ้ยขอดิวเลยนะครับขอดิวอันนี้ขอดิว โอ้โหเฮ้ยพวกนี้นี่มันคือขยะนะทุกคนแต่สำหรับคนที่เก็บสะสมนะผมบอกก่อนว่าอันนี้สวรรค์เลยเว้ย ดูดิ ยังลบกาก้าเว้ย แล้วเมื่อกี้เจอหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์คำๆครับ โอ้ยเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน นี่ฮะอันนี้เป็นโปสการ์ดได้มาเหมือนกัน แล้วก็นี้ซองขนม โอเค ประมาณนี้ทุกคน วันนี้เรามาหาของนะ วันนี้มาหาสมบัตินะครับเราเจอเหรียญทาโซ่หนึ่งอันนะครับตอนนี้ โอเคเริ่มมืดแล้วทุกคนจะมองอะไรไม่เห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชั้นนี้นะฮะเราได้นี่ทุกคน นี่เป็นสแลมดังนะครับ อันนี้เป็น การ์ดอะไรไม่รู้ของจูเนอร์น่าจะเป็นของโปเกมอนนะครับแล้วก็มีเหรียญดีพร้อมกับตัวอะไรยังไม่ได้ฉีกซองนะครับ งานสะสมล้วนๆ เอาฝาไปด้วยนะครับ ฝา โอเค ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะตอนนี้ผมได้ของลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น เรื่องราวในวันวานของเรานะครับสำหรับยุค 90 นะครับวันนี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ bye bye ไปแล้วเว้ยสวัสดีครับ bye bye โอ้ยได้ของเพียบเลยมาดูดิทุกคน เพียบเลยอะ ของสะสมทั้งนั้นเลย